โอเคสามสองหนึ่ง okay, เร็วเอาละทุกคนที่อยู่ตรงนี้กำลังจะโดนกูฆ่าุณไม่รู้ว่าจะเก็บมันยังไงเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าข้างบนโลง่งเออหนึ่งสองสามใครมีอาวุธใกล้กูใกล้กลูที่สุด ใครถือปืนใี่สุดเห็นทุกอย่างเลยเหรอใกล้สุดไอ้นี่มีปืนนี่ใกล้สุดเดี๋ยวเก็บกตัวใกล้สุดเอ่อ ใกล้สุดและมีปืนที่แรงสุดเดี๋ยวรอมันแตกตัวแล้วค่อยเก็บทีละตัวโอ้ยอ้อะไรนะ่ะไปหันหันหัน ้ยมีตรงนี้สามวีตรงนี้สามเหรอสาม no rush remember no rush no r u s h i e t no r u s h i e t No Russia, no Russia. Remember, no Russia. Ai, yeah, don't meet him die. Ah.